เมื่อเร็วๆนี้สื่อในเมียนมาได้รายงานว่าไทยส่งผู้แทนไปเจรจากับเมียนมาเกี่ยวกับปัญหาความตึงเครียดบริเวณชายแดนไทยและเมียนมา ในขณะเดียวกันบนโซเชียลมีเดียกลุ่ม Facebook ของชาวไทยใหญ่ ได้มีการเผยแพร่คลิปของชายที่อ้างตัวว่าเป็นทหารว้าแดง และได้กล่าวแสดงความท้าทายต่อกองทัพไทยโดยระบุว่ากองกำลังว้าแดงไม่เคยกลัวไทยแม้แต่นิดเดียว และพร้อมขู่ว่าหากไทยเปิดการโจมตีก่อนว้าแดงจะแก้แค้นอย่างสาสม ในคลิปดังกล่าวซึ่งถูกโพสต์เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ ชายคนหนึ่งในชุดทหารได้กล่าวถ้อยคำเป็นภาษาไทยใหญ่ โดยมีคำแปลภาษาไทยเนื้อหาว่ากองกำลังว้าแดงไม่หวาดกลัวกองทัพไทยหรือกองกำลังไทยใหญ่ นอกจากนี้เขายังย้ำว่าฐานที่มั่นของกองกำลังว้าแดงตั้งอยู่ในพื้นที่ที่เป็นของพวกเขาเอง ไม่ใช่พื้นที่ของไทย ดังนั้นจึงไม่มีความจำเป็นต้องย้ายออกตามข้อเรียกร้องของไทย และนอกจากนี้นะครับความพยายามของรัฐบาลไทยในการเจรจากับกองทัพเมียนมา เพื่อกดดันให้กองกำลังว้าแดงถอนกำลังจากพื้นที่ชายแดนนั้น ได้ดำเนินมาเป็นเวลาหลายสิบปี แต่กลับไม่ประสบผลสำเร็จและเมียนมามักเพิกเฉยต่อข้อร้องเรียนของไทย สาเหตุหนึ่งอาจเป็นเพราะว้าแดงเป็นกองกำลังชนกลุ่มน้อยที่มีอิทธิพลสูงในเมียนมา และมีความสามารถทางการทหารที่แข็งแกร่งกว่า รัฐบาลเมียนมามองว่าการเผชิญหน้ากับว้าแดงโดยตรงอาจนำมาซึ่งความเสียหายต่อเสถียรภาพภายในประเทศของตนเอง ประกอบกับกองกำลังว้าแดงมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับประเทศเพื่อนบ้านบางประเทศ นั่นจึงทำให้ทางเมียนมาไม่อยากเผชิญกับแรงกดดันทั้งในและนอกประเทศ เมื่อไม่นานมานี้ไทยได้ยกระดับการแสดงจุดยืน โดยกำหนดเส้นตายให้กองกำลังว้าแดงรื้อถอนฐานที่มั่นเก้าแห่ง ออกจากพื้นที่แนวพรมแดนติดกับจังหวัดแม่ฮ่องสอนภายในวันที่ สิบแปด ธันวาคม อย่างไรก็ตามกองกำลังว้าแดงตอบปฏิเสธข้อเรียกร้องดังกล่าว ว้าแดงยังย้ำว่าฐานที่มั่นทั้งเก้าแห่งตั้งอยู่ในพื้นที่ ซึ่งพวกเขายึดครองมานาน และไม่ใช่ดินแดนของไทย ดังนั้นจึงไม่มีเหตุผลที่พวกเขาต้องปฏิบัติตามคำสั่งของรัฐบาลไทย กองกำลังว้าแดงเป็นหนึ่งในกองกำลังชนกลุ่มน้อยที่มีบทบาทสำคัญในเมียนมา พวกเขามีอำนาจปกครองในพื้นที่ส่วนใหญ่ของรัฐฉาน และมีส่วนร่วมในการเจรจาทางการเมืองกับรัฐบาลเมียนมาในอดีต แม้ว่าในปัจจุบันความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองฝ่ายจะมีความตึงเครียดในบางประเด็น แต่กองกำลังว้าแดงยังคงเป็นผู้เล่นหลักในพื้นที่ชายแดนนั้นๆ ด้วยเหตุนี้เมียนมาจึงไม่ต้องการเข้าไปแทรกแซงหรือขัดแย้งกับว้าแดงอย่างเปิดเผย แม้จะมีแรงกดดันจากไทยในเรื่องการแก้ไขปัญหาชายแดนก็ตาม สถานการณ์ความตึงเครียดดังกล่าวได้สร้างความกังวลเป็นอย่างมากต่อไทย โดยเฉพาะในด้านความมั่นคงตามแนวชายแดนและผลกระทบต่อประชาชนในพื้นที่ ในจังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งอยู่ใกล้กับพื้นที่พิพาทและเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่อาจจะได้รับผลกระทบโดยตรง ประชาชนในพื้นที่ของไทยได้รายงานว่าพวกเขากังวลเกี่ยวกับความเป็นไปได้ ที่อาจจะเกิดการเผชิญหน้าทางทหารระหว่างไทย และกองกำลังว้าแดง ซึ่งอาจจะนำมาซึ่งความสูญเสียและผลกระทบต่อทางเศรษฐกิจ แม้ไทยจะพยายามเจรจากับเมียนมาเพื่อหาทางออกอย่างสันติ แต่การที่เมียนมาไม่ได้มีบทบาทในการกดดันว้าแดงให้ปฏิบัติตามข้อเรียกร้องของไทย นั่นจึงทำให้สถานการณ์นี้เริ่มซับซ้อนและยืดเยื้อขึ้นไปอีก ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงมองว่าไทยอาจต้องหากลยุทธ์อื่นในการจัดการปัญหานี้ ไม่ว่าจะเป็นการเสริมสร้างความมั่นคงบริเวณชายแดน หรือการใช้กลไกทางการทูตผ่านองค์กรระหว่างประเทศ และนอกจากนี้นะครับนักวิเคราะห์มองว่าความขัดแย้งระหว่างไทยกับว้าแดงเนื่องจากความล้มเหลวของรัฐบาลเมียนมาในการสร้างสันติภาพในพื้นที่เหล่านี้ได้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อประเทศเพื่อนบ้านอย่างไทยเป็นอย่างมาก นอกจากนี้การเพิ่มขึ้นของอิทธิพลจากกองกำลังชนกลุ่มน้อยในเมียนมา ได้ทำให้ปัญหาชายแดนเริ่มซับซ้อนยิ่งขึ้น เนื่องจากกลุ่มเหล่านี้มักมองว่าตนเองเป็นผู้มีอำนาจในอิสระและไม่จำเป็นต้องปฏิบัติตามข้อตกลงระหว่างรัฐบาลความตึงเครียดระหว่างไทยและกองกำลังว้าแดงยังคงดำเนินต่อไปและไม่มีสัญญาณว่าปัญหาจะได้รับการแก้ไขในเร็ววัน การแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนจำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือทั้งจากไทยเมียนมาและประชาคมระหว่างประเทศในขณะเดียวกันไทยควรพิจารณามาตรการเสริมสร้างความมั่นคงในพื้นที่ชายแดน เพื่อป้องกันไม่ให้สถานการณ์บานปลายไปสู่ความขัดแย้งที่รุนแรงยิ่งขึ้นครับผมและหลังจากที่เรื่องราวดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็ทำให้มีชาวเน็ตได้แห่กันเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเอาไว้เป็นจำนวนมาก เดี๋ยวเราลองไปฟังกันดูครับว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างต่อประเด็นนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ความคิดเห็นแรกกันเลยครับโดยความคิดเห็นแรกบอกว่า ส่วนตัวผมเชื่อใจทหารไทยแต่ไม่เชื่อใจพวกนักการเมืองเพราะส่วนใหญ่ห่วงแต่ผลประโยชน์ส่วนตัวจนทำให้เพื่อนบ้านมองเราอ่อนแอ ความคิดเห็นท่านต่อไป ความจริงมันมีหลายมิติอยู่ที่ว่าผู้บริหารระดับสูงทางการทหารจะให้ความสำคัญทางไหนแต่ที่ชัดเจนที่สุดคือต้องการสั่งสอนนักการเมืองอ่อนประสบการณ์ที่บริหารบ้านเมืองถ้ายังไม่มี action อะไรเด็ดขาดเรื่องความมั่นคงของชาติก็จะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ความคิดเห็นท่านต่อไป เงินภาษีประชาชนเอาไปซื้ออาวุธมาเพื่อไว้ใช้ปกป้องอธิปไตยและดินแดนของประเทศไทยไม่ใช่เอามาไว้เก็บหรือเอามาโชว์ให้เด็กดูเฉพาะงานวันเด็กแค่นั้นคนไทยทั้งประเทศเขาไม่ปลื้มหรอกนะถ้ามีรัฐบาลอ่อนแอแบบนี้ ความคิดเห็นท่านต่อไป แสงยานุภาพทางการทหารไทยอันดับ ยี่สิบห้า ของโลกถ้าเอากองกำลังของรัฐเล็กๆแค่นี้ไม่ลงต่อไปก็ไม่ต้องไปรบกับใครแล้วในตอนนี้ประเทศถึงเวลาแล้วที่จะต้องจัดหนักกับพวกรุกล้ำดินแดนไทย ความคิดเห็นท่านต่อไป หลักนิยมของการรบคือรบให้ชนะแล้วสูญเสียกำลังพลน้อยที่สุดหรือไม่สูญเสียเลย จบการรบให้เร็วที่สุดไม่ยืดเยื้อทรัพยากรคนคือสิ่งสำคัญที่สุด ทุกวันนี้ไม่มีใครจะเอาคนเข้าตีในที่ที่ข้าศึกตั้งรับแบบเข้มแข็งและมีการวางแผนที่รอบคอบในพื้นที่การรบกับระเบิดก็แย่ทั้งการตรวจสอบภูมิประเทศ ข้าศึกก็รู้จักอย่างดีอาวุธยิงเขาก็มีประสิทธิภาพและมีการกำหนดการยิงเอาไว้แล้วถ้าเราเข้าตีด้วยการเดินเท้าเคลื่อนที่เข้าปะทะข้าศึกก็อยู่ในป้อมค่ายที่แข็งแรงใครรบอย่างนั้นเขาเรียกว่าคนโง่รบกี่ครั้งก็แพ้อีกอย่างฐานข้าศึกก็อยู่ในที่โล่งแจ้งทิ้งระเบิดง่ายกว่า กองทัพไทยรบง่ายๆและไม่สูญเสียแต่มีประสิทธิภาพสูงสุด ความคิดเห็นท่านต่อไป ว้าแดงคือกลุ่มติดอาวุธที่อันตรายต่อผู้คนในหลายประเทศไม่ว่าจะเป็นในด้านยาเสพติดและไม่มีชาติใดต้องการสินค้าของว้าแดงว้าแดงทำยาเสพติดทำลายร่างกายคนทางอ้อมและไม่มีกฎหมายชาติใดรองรับได้แต่มีจีนสนับสนุนด้านอาวุธซึ่งไทยเราหนักใจมากที่จะผลักดันให้ว้าแดงออกไปจากพื้นที่การเจรจาอาจไม่มีท่าถึงวันที่ไทยเราให้โอกาสหมดลงแล้วไทยเราต้องรอดูว่าจีนสนับสนุนให้ว้าแดงยึดแผ่นดินไทยหรือไม่ ความคิดเห็นท่านต่อไป กลับพม่ามันหมดสภาพไปแล้วเขาจะมาเคลียร์ทำไมตอนนี้ทุกวันนี้เขาอยากที่จะใหญ่กว่าไทยด้วยเขาหมดสภาพแล้วในศักยภาพในการป้องกันประเทศต้องเข้าใจด้วยว่าศักยภาพของพม่าในการป้องกันประเทศในตอนนี้หมดสภาพไปแล้ว ความคิดเห็นท่านต่อไป จะโหดยังไงชนกลุ่มน้อยก็คือชนกลุ่มน้อยกองกำลังแค่ สามหมื่น คนจะมาสู้กองกำลังหลักล้านคนได้ยังไง ถ้าสู้กันจริงไทยถมใส่เรื่อยๆเผลอๆว่าแดงจะเหลือแต่ชื่ออาวุธสงครามมีเยอะยังไงผลิตทันแค่ไหนแต่จะผลิตคนทันคนที่เสียไปทันได้ยังไง เรามีทั้งทหารเกณฑ์ทหารอาชีพและยังมีกำลังพลสำรองรอเรียกอีกคนไทยรักสงบแต่อย่ามาล้ำเขตแดนของไทยแบบนี้ ความคิดเห็นท่านต่อไป ว้าแดงล้ำเขตไทยและตั้งอยู่บนพื้นที่สูงข่มถึงเก้าฐานและห้าฐานเป็นโรงงานผลิตยาเสพติดที่สร้างปัญหายาเสพติดในประเทศไทย และใช้ไทยเป็นที่เก็บยาและใช้ไทยเป็นสะพานส่งยาเสพติดไปสู่ประเทศที่สามนี่ทำให้ประเทศไทยถูกนานาชาติเพ่งเล็งว่ามีส่วนพัวพันในการค้ายาเสพติดโดยส่งออกไปต่างประเทศโดยมีไทยเป็นศูนย์กลางกระจายยาเสพติดอีกด้วยทางที่ดีรับขับไล่กลุ่มนี้ออกไปจากดินแดนไทยเสีย ความคิดเห็นท่านต่อไป ผมว่าจีนไม่น่าเข้ามายุ่งหรอกครับเพราะเรื่องนี้ได้ไม่คุ้มกับเสียคือถ้าจีนเข้ามาช่วยว้าแดงก็เท่ากับว่าตัดสัมพันธ์กับประเทศไทยไปเลยและสิ่งที่จีนเข้ามาลงทุนกับประเทศไทยก็จะหายไปหมดรวมทั้งประเทศไทยก็น่าจะเข้ารวมกับสหรัฐแบบเต็มตัวหากจีนเข้ามายุ่ง ความคิดเห็นท่านต่อไป ล่าสุดพี่จีนไม่เล่นด้วยเตือนว่าไปแล้วเพราะความสัมพันธ์กับไทยสำคัญกว่าจีนลงทุนค้าขายในไทยเยอะและที่สำคัญกองกำลังและอาวุธมันเทียบกันไม่ได้เมื่อบอกดีๆไม่ออกไปก็ต้องจัดหนักให้นี่คืออธิปไตยของชาติต้องเด็ดขาดและจริงจังความคิดเห็นท่านต่อไป ถ้าถึงกำหนดแล้วถ้าเขาไม่ถอนกำลังออกไปแล้วไทยไม่ทำอะไรเลยไทยเราคงต้องเป็นขี้ปากของคนทั่วไปบนโลกใบนี้ และนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวเน็ตนะครับ